สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กบทำซาลาเปาให้แม่นะคะ เนี่ยค่ะ แป้งวันนี้ทำเยอะหน่อยเลย เพราะว่าเตรียมไว้ เนี่ยค่ะ เตรียมหมดทุกอย่างแล้ววันนี้นะคะ เตรียมทำซาลาเปาค่ะ ซาลาเปาไส้วันนี้ทำไส้หมูนะคะ ไส้หมู ไส้หมูวันนี้ทำทำไส้สุกค่ะ วันนี้ไม่ได้ทำไส้แบบที่ว่าดิบนะคะ แม่บอกว่าทำไส้สุกหน่อย ก็วันนี้ก็ใส่มีนะคะ ก็มีหมูนะคะ มีวุ้นเส้น มีวันนี้ใส่นุ่นด้วยค่ะ ใส่เห็ดหูหนูด้วย แล้วก็ใส่มันแก้วด้วยค่ะ วันนี้ เมนูตามใจฉัน <laughs> ตามใจฉันคือตาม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 ใจแม่ อยากกินอะไรใส่ไป ใส่ไปหมดทุกอย่าง แต่ว่าเป็นสูตรคนเป็นไตนะคะ กินได้แล้วค่ะ ไส้นี้ ผัดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ จะหอมไม่นั่นมาก จะหอมไฟ จะหอมเตาถ่านนะคะ หอม หอมถ่าน เพราะว่าผัดกับเตาถ่านค่ะ กินถ่านก็เลยขึ้นมา หอมอร่อยมาก ชิมแล้วเมื่อวานค่ะ อันนี้นะคะซาลาเปา ไม่ทราบว่าจะได้กี่ลูก วันนี้ไปสิบลูกเปล่าไม่ทราบอะค่ะ ค่ะ